สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เลสเตอร์ใส่ชื่อธนวัฒน์ในทีมชุดใหญ่พร้อมบู๊พรีเมียร์ใช้เบอร์ สี่สิบแปด เลสเตอร์ซิตี้ประกาศหมายเลขเสื้อนักเตะสำหรับลุยศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่จะเปิดฉากซีซั่นด้วยการเปิด King Power Stadium รับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์วันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ ฮาเวบานจะย้ายจากหมายเลข สิบห้า มาสวมใส่หมายเลข เจ็ด ด้านนักเตะใหม่อย่างไรอันเบอร์ทรานสวมเบอร์ ห้า แทนเวสมอร์แกน เปสันดาก้าจะสวมหมายเลข ยี่สิบเก้า บูบาการีซูมาเร่สวมหมายเลข สี่สิบสอง ส่วนเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกองกลางดาวรุ่งทีมชาติไทยจะได้สวมหมายเลข สี่สิบแปด และลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เลสเตอร์ในฤดูกาลใหม่นี้ หมายเลขเสื้อนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง หมายเลขหนึ่ง แคสเปอร์ ชไมเคิล หมายเลขสอง เจมส์ จัสติน หมายเลขสาม เวสลีย์ โฟฟาน่า หมายเลขสี่ ชากลาโซยุนซู หมายเลขห้า ไรอันเบอร์ทราน หมายเลขหก จอห์นนี่ อีแวน หมายเลขเจ็ด ฮาวิบาน หมายเลขแปด ยูริติลมอง หมายเลขเก้า จิมมี่วาร์ดี้ หมายเลขสิบ เจมส์ เมดิสัน สิบเอ็ด มาร์ค อาเรตัน สิบสอง แดนนี่ วอร์ด สิบสี่ เคลิซี่ อิฮานาโช สิบเจ็ด อาโยเซ่ เปเรส สิบแปด เดเนียล อามาตี ยี่สิบ อัมซา ชาวดี ยี่สิบเอ็ด ริคาโด เปเรรา ยี่สิบสอง คีแนน เดลบิริฮอร์ ยี่สิบสี่ นัมบาลิต เมนดี้ ยี่สิบห้า วิเฟต เอดิดี ยี่สิบหก เดนิส บรัด ยี่สิบเจ็ด ทิโมธี คาสตานเย่ ยี่สิบเก้า แพสันดาก้า สามสิบสอง คามาโชวา สามสิบสาม ลุคโทมัส สามสิบสี่ ฟิลิป เบนโควิช สามสิบห้า เอลดิน ยาคูโปวิช สามสิบแปด ฟอนเตส เดลิแคมเบล สี่สิบสอง บูบาการี ซูมาเร่ และ สี่สิบแปด ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร น้องบัวพิชยา เอฟ ซี สนใจอยากคว้าตัวชาริล ชะปุย กองกลางของสิงห์เจ้าท่าไปร่วมทัพหวังปลุกกระแสแฟนบอลภาคอีสาน ตามที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าชาริล ชะปุย มิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยสวิสเจ้าของฉายาสามีแห่งชาติเตรียมอำลาสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี เนื่องจากใกล้หมดสัญญากับทีมทำให้ที่ผ่านมามีชื่อไปพัวพันกับทีมดังในไทยลีกหลายทีมอาทิเช่นเมืองกาญจน์ยูไนเต็ด ลำพูนวอริเออร์ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สมุทรปราการซิตี้และ เอส ซี จี เมืองทองแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากแหล่งข่าวว่าหนองบัวพิชญ เอฟ ซี ทีมแชมป์ไทยลีกสองฤดูกาลล่าสุดและทีมน้องใหม่ศึกไทยลีกฤดูกาลหน้าให้ความสนใจอยากได้ตัวแข้งหนุ่มหล่อชาริล ชะปุยกองกลางของสิงห์เจ้าท่าของการท่าเรือไปร่วมทัพ เพื่อไปเป็นแข้งขวัญใจของแดนอีสานโดยที่ทีมพร้อมทุ่มเงินค่าเหนื่อยให้กับชาริล ชะปุยเพื่อหวังเอาไปปลุกกระแสแฟนบอลในภาคอีสานให้คึกคักอีกครั้ง อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าชาริล ชะปุยต้องการที่จะค้าแข้งในทีมย่านกรุงเทพและปริมณฑลมากกว่าและพร้อมลดค่าเหนื่อยลงมาเพื่อให้เจ้าตัวได้มีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ณัฐกิจบุตรสิงห์แข้งเยาวชนไทยจากอุทัยธานี เอฟ ซี เผยไร้ปัญหาในการปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมและระบบการเล่นของทีมเคตาเฟ่ได้แล้วหลังจากก่อนหน้านี้พยายามมุ่งมั่นฝึกซ้อมต่อไปเพื่ออนาคตในเส้นทางการค้าแข้ง ณัฐกิจบุตรสิงห์ดาวเตะชาวไทยวัย สิบแปด ปีจากอุทัยธานี เอฟ ซี ซึ่งถูกสโมสรเคตาเฟ่เบทีมในศึกเซกุนด้าลีกสเปนส่งหนังสือเชิญเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสาม สิงหาหลังจากที่ประทับใจฟอร์มการเล่นในช่วงที่เดินทางไปโครงการ เอฟ ซี Bayern Munich World Squad สองพันยี่สิบเอ็ด กับสโมสร Bayern Munich ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวโดยอุ่นเครื่องกับซาลายาที่ประเทศเม็กซิโกกับทีมชุดเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกในการยิง สาม ประตูจาก สาม นัดที่ได้รับโอกาสลงสนาม ล่าสุดเจ้าตัวเดินทางไปฝึกซ้อมกับทีมเยาวชนของเคตาเฟ่เบเป็นที่เรียบร้อย โดยให้สัมภาษณ์ถึงการฝึกซ้อมว่า ผมมีความรู้สึกดีมากๆตอนนี้กำลังปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมและระบบการเล่นของทีมให้ได้การซ้อมที่นี่เข้มข้นมากสไตล์การเล่นของเคตาเฟ่จะเป็นบอลรับและโต้กลับผมต้องปรับตัวให้เข้ากับทีมให้เร็วที่สุดจากการฝึกซ้อมมา สี่ห้า วันผมรู้สึกไม่มีปัญหาเพราะทำได้ตามที่ต้องการและน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็จะพยายามมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์และอนาคตบนเส้นทางการค้าแข้งต่อไป สำหรับณัฐกิจบุตรสิงห์มีสัญญาค้าแข้งอาชีพอยู่กับอุทัยธานี เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีกสามพร้อมเคยติดเยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี สิบหก และ สิบแปด มาแล้วก่อนจะรับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งตัวแทนจากไทยในโครงการ เอฟ ซี Bayern Pro Squad ไปร่วมฝึกซ้อมกับบาเยิร์นมิวนิกเป็นระยะเวลา สอง เดือน การแข่งขันไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยังไม่มีท่าทีจะเริ่มแข่งได้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังคงรุนแรง ในการแข่งขันฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีกสอง น้องใหม่ที่ขึ้นชั้นมาประกอบไปด้วยลำพูนวอริเออร์เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดและราชประชา เอฟ ซี จะได้ก็ตามวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับลำพูนวอริเออร์ทีมจากโซนเหนือน้องใหม่ในการแข่งขันไทยลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ลำพูนวอริเออร์ทีมจากโซนเหนือเส้นทางถือเป็นทีมที่น่าจับตาโดยฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาแข่งขันอยู่ในลีกระดับล่างนั่นคือไทยลีกสามโซนภาคเหนือก่อนจะสร้างผลงานหรูคว้าแชมป์โซนภาคเหนือภายใต้การทำทีมของพงศิริถาราชวงศ์ศึกในฐานะประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์ จากนั้น ลำพูนวอริเออร์ก็กลุยทางเข้าสู่รอบแชมเปี้ยนส์ลีกโซนบนและคว้าตำแหน่งอันดับหนึ่งของตารางได้อีกนั่นทำให้พวกเขาการันตีขึ้นสู่ไทยลีกสองได้อย่างแน่นอนเป็นทีมแรกจากไทยลีกสามขณะที่นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกที่พวกเขาเจอกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดก็เอาชนะได้ด้วยประตูรวม สามสอง นั่นถือเป็นเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ของลำพูนวอริเออร์ที่มาพร้อมกับตั๋วไทยลีกสอง ลำพูนวอริเออร์ถือเป็นทีมที่อุดมไปด้วยแข้งเก๋าชื่อดังและอดีตทีมชาติหลายคนไม่ว่าจะเป็นอดุลลาโซอาทิตย์สุนทรพิษรณชัยลังซิโยรวมไปถึงสมวนปอคอนนิงแฮม เมื่อไม่นานมานี้ลำพูนวอริเออร์สร้างความฮือฮากับฟุตบอลไทยด้วยการคว้าตัวเชฟเฟนโซเรสอดีตกองหน้าเจ้าบุทุ่มบาร์เซโลนาและอาลีซิโซโก้แบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสที่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลเข้ามาเสริมแกร่งโดยนายพงศิริถาราชวงศ์ศึกประธานสโมสรโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาสองใบรับเงินรางวัลสิบสองล้าน ล่าสุดลำพูนวอริเออร์ต้องพบข่าวร้ายเมื่อปปส.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ และตำรวจภาคห้านำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นและยึดทรัพย์กลุ่มเป้าหมายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่สามเป้าหมายประกอบไปด้วยหมู่บ้านหรูในตัวเมืองเชียงใหม่สองแห่งและออฟฟิศของขบวนการค้ายาและการเปิดพนันออนไลน์อีกหนึ่งจุดบริเวณถนนซุปเปอร์ไฮเวย์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยเจ้าหน้าที่เข้ายึดทรัพย์และตรวจพบว่าหนึ่งในผู้ต้องหาเป็นประธานใหญ่สโมสรฟุตบอลของภาคเหนือแห่งหนึ่งและทราบว่ากลุ่มขบวนการนี้ได้ทำการฟอกเงินโดยการเซ้งเช่าหรือเข้าหุ้นสถานบันเทิงต่างๆในเชียงใหม่และไปซื้อสโมสรฟุตบอลภาคเหนือก็ถูกเปิดเผยชื่อว่าเป็นนายพงศิริถาราชวงศ์ศึกประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์ ดามาดากลับไม่โกงธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายทีมชาติไทยไม่นิ่งให้โดนกระหน่ำฝ่ายเดียวเมื่อแฟนบอลเวียดนามตามแซะเจ้าตัวสวนกลับทันควันไม่มีมือไว้ไมตรี ดามาดากลับธีราทรบุญมาทันได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในการช่วยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเก็บแต้มไล่กดดันคาวาซากิฟอนตาเล่ลุ้นแชมป์เจลีกญี่ปุ่นเหลือแปดคะแนนจากการลงสนามยี่สิบสามนัดเท่ากัน อย่างไรก็ตามมีแฟนบอลที่คาดว่าจะเป็นแฟนบอลเวียดนามใช้เฟซบุ๊กว่านามวานเข้าไปแสดงความเห็นผ่านเฟซบุ๊กพร้อมพิมพ์กันว่า dog ไทย หรืออาจแปลตรงตัวได้ว่าหมาไทยขณะที่ธีราทรไม่ยอมให้โดนเล่นงานฝ่ายเดียวเมื่อเจ้าตัวตอบคอมเมนต์ดังกล่าวทันทีในข้อความว่าถึงจะเป็นหมาไทยแต่หมาไทยตัวนี้ก็เป็นแชมป์เจลีกลีกดีที่สุดของเอเชียและคนไทยคนอื่นที่ได้ไปเล่นต่างประเทศก็ได้โอกาสลงสนามทุกคนไม่เหมือนประเทศไหนนะที่ส่งไปเล่นทุกประเทศแต่นั่งตูดด้านและรอไปเห่าเพจคนอื่นเขา จากการตอบโต้ดังกล่าวทำให้มีแฟนบอลและแฟนคลับของเจ้าอุ้มเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม ออสการ์ อิบานเยสกองกลางตัวรับ เอฟ ซี โซเชื่อว่าการที่ศศลักษณ์ไหประโคนย้ายมาอยู่ที่ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับวงการฟุตบอลไทยก่อนต้นสังกัดทั้งคู่จะพบกันในศึกเคลีกเกาหลีใต้วันอาทิตย์นี้ อิบานเยสเคยฝากผลงานที่ยอดเยี่ยมสมัยค้าแข่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ก่อนย้ายมาประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับ เอฟ ซี โซในปัจจุบัน เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับฟุตบอลไทย แต่มันจะไม่ง่ายสำหรับเขาแน่นอนเมื่อมาอยู่สโมสรที่ยิ่งใหญ่และเขาจะต้องกดดันทุกวันผมมั่นใจว่ามันจะให้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมกับเขาและต้องพัฒนาตัวเองให้มากเหมือนเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ไปเล่นในญี่ปุ่น ดูเหมือนว่าทีมชาติไทยจะสามารถส่งออกผู้เล่นได้มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งหมายความว่าสโมสรต้องปรับตัวและเริ่มสร้างแผนระยะสั้นและระยะกลางและระยะยาวเช่นเดียวกับทีมในยุโรปพวกเขาต้องผสมผสานการเซ็นสัญญากับนักเตะต่างชาติควบคู่กับการพัฒนานักเตะท้องถิ่นเพราะพวกเขาจะทำเงินได้ดีจากการส่งออกนักเตะไปสู่ลีกที่ใหญ่กว่า